สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับผมในเรื่องของความรักไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็กดดูได้เลยนะครับ ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายนกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันดีกว่านะครับเป็นไพ่ของไพ่2ไม้เท้าเข้ามาหรือว่า Two of Wands นะครับเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งนะผมสวมชุดหมวกแดงแล้วก็เหมือนกับถือโลกใบนี้อยู่ในมือเฝ้ารออนาคตไกลๆหรือว่ากำลังคิดถึงอนาคตอยู่ว่าเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่าเราจะกลับมารักกันเหมือนเดิมหรือว่ากลับมาเป็นในวันที่เหมือนกับเราเคยมีกันอยู่หรือเปล่าโลกใบเดียวกันนั่นเองเพราะไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าตอนนี้เขายืนอยู่ตรงระเบียงยืนอยู่บน มองท้องฟ้ายามค่ำคืนหรือว่าเหงาตอนค่ำคืนหรือว่าอยู่คนเดียวเนี่ยแหละที่เหมือนกับว่าพยายามมองหาคนที่เขารักมองหาอนาคตมองหาคำตอบว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะกลับมาดีใช่ไหมเราจะกลับมาวนเวียนหรือกลับมาพบเจอหรือกลับมารักกันอีกใช่หรือเปล่าไพ่สองไม้เท้าใบนี้บอกว่ามันมีโอกาสมันมีอนาคตมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณสองคนเนี่ย มันมีหลายๆอย่างที่มันยังคงผูกพันยังคงยึดติดกันอยู่นะครับพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่ว่า Wheel of the Year หรือ Wheel of Fortune เข้ามามันคงผ่านอะไรกันมาเยอะผ่านเวลากันมาเยอะแหละแล้วมันก็ต้องใช้เวลาอย่างมากในการที่คุณสองคนเนี่ยจะวนเวียนกลับมาพบเจอกันหรือกลับมาปรับความเข้าใจหรือกลับมาคุยกันอีก ตอนนี้คุณสองคนอาจจะมีเรื่องของความห่างไกลกันในเรื่องของความรู้สึกความเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ได้กลับมาเป็นโลกใบเดิมหรือว่าโลกใบเดียวกันหรือว่าสิ่งที่มันอยู่ด้วยกันก็จริงหรือว่าสิ่งที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแต่ว่ามันเหมือนกับคนที่หัวใจของเราสองคนเนี่ยยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมยังไม่ได้กลับมาเหมือนกับ พร้อมจะรักกันพร้อมจะแคร์กันพร้อมจะเข้าใจกันเหมือนกับไพ่ของคนคนนี้ที่เฝ้ารอคำตอบว่าโลกใบนี้ยังเป็นโลกของกันและกันอยู่หรือเปล่าโลกของฉันยังเป็นโลกเดียวกับเธอหัวใจของฉันยังเป็นหัวใจดวงเดียวกับเธอใจของฉันยังเป็นใจของเธออยู่หรือเปล่านะครับผมพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Wheel of the Year นะครับผมมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านอะไรกันมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนบ้านการรักษาหัวใจแหวนเพชรเงินทองหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราคงมีความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวพันกันนะครับผมที่จะต้องติดต่อที่จะต้องพูดคุยกันที่ต้องรู้สึกเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเราผ่านอะไรกันมาเยอะเราใช้เวลากันมาตั้งเนิ่นนานนะครับผมแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าคุณสองคนจะมีความห่างไกลกันแหละหลายท่านเนี่ยมักจะอยู่แบบ ไพ่อยู่คนเดียวพอไพ่ขึ้นมาว่า The Hangman เข้ามามันคือความรู้สึกที่เหมือนกับว่าตอนนี้เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวทำได้แค่เพียงแค่รอเวลาทำได้แค่เพียงแค่รอคอยด้วยความรู้สึกเหมือนกับทรมานไปทั้งหัวใจเลย นะครับผมทรมานเหลือเกินทั้งที่เหมือนกับเราอยู่กับเขาทั้งที่เราอยู่ห่างไกลกับเขาอยากจะพูดกับเขามากมายเลยแต่เหมือนกับว่าเราไม่สามารถพูดความจริงกับเขาได้ว่าเรารักเขาแค่ไหนว่าเรารู้สึกไงกับเขาบ้างเรารักเขาเราแคร์เขาเราคิดถึงเขามากแค่ไหนเหมือนตอนนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้เพราะไพ่ขึ้นมาว่า The Hangman เป็นภาพของคนหนึ่งที่เหมือนกับห้อยหัวด้วยความรู้สึกทรมานแล้วก็ถูกตึงเอาไว้ไม่ให้มัดมือมัดเท้าไม่ให้ไปไหน นะครับผมไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราทำได้แค่เพียงแค่เหมือนกับรอคอยแล้วก็หวังว่าเขาคงได้ยินเสียงหัวใจของเราได้ยินหัวใจของเราว่าเรารักเขามากแค่ไหนเราแคร์เขามากแค่ไหนแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ห้าไม้เท้าก็อย่างที่ผมดูไปแต่ EP ที่แล้วใจนึงก็รักเขาแต่อีกใจนึงก็เกลียดสิ่งที่เขาทำกับเราเพราะห้าไม้เท้าใบนี้บอกว่ามันมีการที่พูดคุยกันแล้วก็เหมือนกับเขาพูดจาไม่ดีกับเราแล้วเขาทำร้ายเราตลอดเขาชอบหาเรื่องเขาชอบเหมือนกับว่าชวนทะเลาะนะครับผมแล้วเวลาเราพูดอะไรกับเขาไปเนี่ยมันเหมือนกับการที่พูดอะไรไปก็ผิดทำอะไรไปก็ผิดไปหมดทำอะไรไปก็กลายเป็นปัญหาไปหมดกลายเป็นคนที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกันเหมือนเดิมต่างฝ่ายต่างมองหน้ากันไม่ติดเหมือนเดิมไพ่ใบนี้เลยเหมือนกับว่า คุณเองอ่ะเหมือนกับพูดไม่ได้เพราะอะไรพูดอะไรไปก็ผิดทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรทำอะไรไปก็ผิดนอกจากไพ่ใบนี้เลยเหมือนกับว่าทำได้แค่เพียงแค่เหมือนกับทรมานไปทั้งหัวใจเลยคิดถึงเขาแต่ก็พูดความจริงกับเขาไม่ได้รักเขาแต่ก็บอกว่ารักเขาไม่ได้เหมือนทำอะไรไปก็ ทำอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากหวังว่าอยากให้เขาเนี่ยได้ยินเสียงหัวใจของเราว่าเนี่ยเรารักมาเขามากแค่ไหนเราแคร์เขามากแค่ไหนเรารักเขามากแค่ไหนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาว่า The Star แล้วเหมือนกับว่าเราคอยความหวังอยู่เราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงว่าให้เขาเนี่ยเข้าใจเราสักทีนึงให้เขาได้รับฟังเสียงหัวใจของเราสักทีนึงให้เขาเข้าใจหัวใจเราสักทีนึงนั่นเอง ไพ่ The Star ใบนี้เลยบอกว่ามันเปรียบเสมือนกับการที่ขอพรจากดวงดาวการเหมือนกับว่าเยียวยาหัวใจการเหมือนกับให้ความหวังตัวเองว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนสักวันหนึ่งคนที่เขาทำร้ายเราในวันนี้คนที่เราทำเจ็บปวดทำให้เราเสียใจทำให้เราร้องไห้ทำให้เรามีน้ำตาเนี่ยสักวันหนึ่งเขาจะต้องเข้าใจเราเขาต้องได้ยินเสียงหัวใจของเราว่าเรารักเขามากแค่ไหนที่เรายอมทนอยู่อย่างนี้ ไพ่ The Star เลยบอกว่าเราเหมือนกับการให้ความหวังอ่ะการเหมือนกับว่าขอความหวังหาความหวัง ในการที่เหมือนกับว่าสักวันหนึ่งมันต้องดีขึ้นสักวันหนึ่งเราต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมไพ่ใบนี้เลยเหมือนกับว่า คุณเหมือนกับว่าอยากจะกลับมาเป็นเหมือนกับวันที่เราเคยมีความรู้สึกที่เหมือนกับดวงดาวดวงดาวคืออะไรดวงดาวคือความสดใสความเปล่งประกาย นะครับผมเรื่องราวครั้งนั้นเรื่องราวที่ดีๆเรื่องราวในวันวานที่เราเคยดีต่อกันเราเคยทำดีให้กันและกันเราเคยยิ้มหัวเราะร้องไห้ไปด้วยกันมีความสุขความทุกข์ไปด้วยกันเหมือนอย่างที่ผมบอกไปไพ่ Wheel of the Year หรือ Wheel of Fortune เข้ามานั่นเองคุณเคยผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะคุณเคยร่วมอะไรกันมาตั้งมากมายนะผมหลายๆสิ่งหลายอย่างทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยที่เราเคยผ่านมาด้วยกันนั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าไพ่ The World ไพ่ The World ใบนี้คืออะไรไพ่ The World ใบนี้บอกว่าตอนนี้เราเหมือนกับการที่พยายามนะผมพยายามที่เหมือนกับว่าจะพยายามปกป้องรักษาเยียวยาความรู้สึกของเราให้เหมือนกับว่า ให้มันดีที่สุดพยายามรักษาการเริ่มต้นใหม่พยายามคิดว่าเราสักวันหนึ่งในอนาคตเราต้องกลับมาเป็นเหมือนกับเหมือนเดิมนั่นเองกลับมาเป็นเหมือนกับคนที่เราเคยเป็นโลกใบเดียวกันเคยมีหัวใจด้วยกันนั่นเองแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The Hanged Man นะครับผมกับ The Hanged Man กับ2ไม้เท้าคือการห่างไกลใบนี้ที่นี้เนี่ยคือบางทีชาวราศีเมษก็คงอยากจะได้คำตอบแหละว่าลองอยู่กันแบบเหงาๆดูซิลองอยู่กันแบบว่าไม่มีกันดูซิลองอยู่กันแบบห่างกันดูซิขาดกันไปเนี่ยจะทนได้ไหมถ้าเกิดไม่มีกันอยู่อย่างเหงาๆเนี่ยจะรักกันหรือเปล่าจะรักกันมากขึ้นหรือเปล่าจะคิดถึงกันหรือเปล่า ไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับไพ่ The World คุณค่อนข้างจะคิดว่าการที่ห่างกันไปเนี่ยการที่เหมือนกับว่าอยู่อย่างเหงาๆการที่เหมือนกับว่าขาดกันไปเนี่ยต้องคิดว่าใจหนึ่งเนี่ยมันต้องกลับมารักกันแน่นอนเลยพอคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับพอเราอยู่กันแบบคนละห่างกันไปดูซิห่างกันไปดูซิแล้วเหมือนกับว่าจะรู้สึกว่า พอขาดกันไปเนี่ยจะเริ่มเห็นค่าของกันและกันมากขึ้นจะเห็นคุณค่าของอะไรที่เราเคยผ่านด้วยกันมามากขึ้นจะมีเวลาให้แก่กันมากขึ้นแล้วก็เริ่มคิดถึงการเริ่มรักกันมากขึ้นเริ่มมีเวลาทบทวนความสัมพันธ์สิ่งดีต่างๆที่เราเคยทำด้วยกันเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าแปดถ้วยนะผมไพ่แปดถ้วยใบนี้บอกว่าเห็นเป็นยังไงบ้างชาวราศีเมษผมคิดว่าคุณนะไม่ใช่ว่าไม่รักหรอกนะคุณรักเขามากเพราะเห็นไหมครับผมว่าถ้วยแปดใบเนี่ยมันยังอยู่ที่เดิมตั้งอยู่บนโต๊ะนะครับแต่คุณเองเนี่ยเหมือนกับเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เหมือนกับหันหลังให้กับสิ่งนี้ ผมคิดไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าคุณคงพยายามทำทุกทีทุกอย่างแล้วแหละในการที่เหมือนกับทุ่มเทความรักให้ใครสักคนหนึ่งให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ทุกครั้งที่คุณทำลงไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าโอเคมันถึงเวลาแล้วแหละที่ฉันต้องเหมือนกับต้องไปถึงเวลาแล้วที่ฉันเหมือนกับต้องปล่อยมือต้องเดินออกมาจากสิ่งนี้ รักกันมากแค่ไหนนะผมแต่เหมือนกับว่ามันก็ต้องเหมือนกับการที่เฟดตัวเองออกมาดีกว่าเดินออกมาดีกว่าอย่าให้เหมือนกับความรักที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันตกลงไปแล้วมันก็ล้มลงไปทั้งหมดเลยอย่าให้มันไม่หลงเดี๋ยวความรักที่เคยมีแก่กันความรู้สึกดีที่มีให้กันความรักที่เคยมีให้แก่กันเนี่ยไม่เหลืออีกต่อไปเลยดีกว่าไพ่แปดถ้วยใบนี้จะบอกว่าเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับปล่อยวางก็ได้นะผมไม่ได้เดินออกมาแต่อาจจะรู้สึกว่าปล่อยวางอยู่ใครอยู่มันไม่สนใจแล้วไม่ตามแล้วไม่สร้างปัญหาไม่พูดไม่รบกวนหัวใจเขาไม่ทำอะไรอีกต่อไปนั่นเองหรือเฉยชากับตรงนี้นั่นเองนะครับหรือหลายๆท่านเนี่ยจะเลือกไพ่แปดถ้วยเข้ามาคือการที่เหมือนกับว่าเราพอแล้วเราขอเป็นฝ่ายเดินออกมาดีกว่า นะครับผมเดินออกมาดีกว่าที่จะไม่หลงเหลือความรักที่ดีแก่กันอีกเดินออกมาเพื่อเหมือนกับว่าไพ่ผมบอกไปแล้วเนาะอยู่อย่างเงาๆขาดกันไปจะทนกันได้หรือเปล่าขาดกันไปเนี่ยยังจะคิดถึงกันแล้วก็รักกันหรือเปล่านะครับผมไพ่ไปต่อมานะผมขึ้นมาว่าไพ่ขึ้นมาว่า9ถ้วยถามว่าชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างคนรักของคุณเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับไพ่9ถ้วยคุณเองถามว่าเป็นยังไงอาจจะดูภายนอกเราเหมือนกับเราไม่แคร์เหมือนกับว่าเราตัดสินใจที่เดินออกมาก็คือการที่เราไม่ทนเราไม่แคร์แต่ความจริงไพ่9ถ้วยใบนี้บอกว่าคุณยังคงแคร์อยู่คุณยังรู้อยู่ว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้างเรารักกันมากแค่ไหนผมไม่คิดไพ่ขึ้นมาว่า9ถ้วยใบนี้บอกว่าเราพร้อมนะสักวันใดวันหนึ่งก็ตามที่คุณคิดถึงกันถ้าคุณรักกันคุณกลับมาได้เลยคุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เลยคุณกลับมารักกันได้เลยเพราะไพ่9ถ้วยใบนี้บอกว่าบางทีการห่างกันไปเนี่ยก็เพราะอยากให้คุณเนี่ยได้ยินเสียงหัวใจของฉันไงล่ะเพราะทุกครั้งที่เราอยู่ด้วยกันทุกครั้งที่เราคุยกันเนี่ยบางทีเราทำอะไรไปก็ผิดเราอยู่ด้วยกันเราทำอะไรไปมันก็ผิดไปหมดทำอะไรก็เป็นปัญหาไปหมดลองห่างกันดูสิแล้วลองฟังเสียงหัวใจของกันและกันดูว่ามันมีกันและกันอยู่หรือเปล่ามันมีความรักให้แก่กันบ้างหรือเปล่า ไพ่ใบต่อมาก็เลยคิดว่าอย่าคิดว่าเราไม่เจ็บอย่าคิดว่าเราร้องไห้ไม่เป็น พอไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาไพ่10ดาบผมเลยคิดว่าไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยคุณคงเจ็บคุณคงเสียใจคุณคงร้องไห้ถ้าคุณกลับไปอยู่ที่เดิมคุณตอนนี้คุณอยู่กับเขาเขาคงอาจจะเหมือนกับทำร้ายคุณอยู่ก็ได้เขาอาจจะทำให้คุณมีน้ำตาเจ็บปวดตายเหมือนกับตายทั้งเป็นอยู่กับคนที่คุณรักก็จริงแต่คุณเหมือนกับคนที่ถูกเขาทำร้ายอ่ะไม่เลิกก็เหมือนกับเลิก ไม่เจ็บก็เหมือนกับเจ็บไม่อกหักก็เหมือนกับอกหักเสียใจตลอดไพ่10ดาบใบนี้บอกว่าเราก็เจ็บนะแต่ตอนที่เราทำอะไรไปแล้วเขาก็เหมือนกับ ไม่ต้องการกับการที่เราทำอะไรไปก็ผิดไปหมดทำอะไรไปก็ไม่ใช่ไปหมด ไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าใจนึงก็รักเขาแต่อีกใจนึงก็เจ็บก็เสียใจกับเกลียดกับสิ่งที่เขาเป็นเหมือนกันก็เลยเลือกที่จะเฟดตัวเองออกมานะครับผมเฟดตัวเองออกมาที่นี้ถามว่าเจ็บไหมไพ่ขึ้นมาว่า10ดาบเราก็เจ็บนะเพราะเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยเรารักมากๆเจ็บก็เจ็บที่สุดรักมากเจ็บมากนั่นเองนะครับแต่ไพ่ขึ้นมาว่า Temperance ใบนี้เนี่ยบอกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณเป็นแบบนี้เนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็เพราะไพ่ขึ้นมาว่า Temperance คือความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิมระหว่างคนรักของคุณกับคุณนั่นเองเขาเองอาจจะรู้สึกเหมือนกับเฉยเฉยเฉยชาเย็นชาแก่กันคุณเองสองคนเนี่ยทั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับเย็นชาเฉยชาต่อกันหรือความรู้สึกที่มันยังไม่เหมือนเดิม ยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมที่ตอนเราเคยใช้หัวใจดวงเดียวกันรู้สึกไปด้วยกันแค่มองตาก็รู้กันแล้วว่าเรารักกันเรารักกันเราคิดถึงกันแค่ไหนเรารู้สึกถึงกันแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขามองเรามาเนี่ยมันคือความเย็นชาคือความเฉยชานั่นเองซึ่งความเฉยชาไพ่ Temperance กับไพ่10ดาบคือการบอกลาโดยที่ไม่ต้องพูดเลยว่าพอเถอะเลิกเถอะ เลิกกันเถอะลากันเถอะ ลาก่อนไม่ต้องพูดเลยเพราะไพ่ขึ้นมาบอกเราแล้วว่า Temperance คือเราสามารถสัมผัสได้จากการที่เหมือนกับเขาเฉยชาเขาเย็นชากับเราเราก็คือการที่เหมือนกับว่ามันบอกลากันหมดแล้วโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยนั่นเอง มาดูไพ่ Oracle กับชาวราศีเมษกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะผมไพ่เขียนว่า keeping up นะผม advance ก็เหมือนกับว่าตอนนี้มันคือการที่เหมือนกับว่าเราต้องเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่ายกระดับตัวเองมากขึ้นในการที่เราเหมือนกับจะต้องรักษาตัวเองเยียวยาตัวเองบ้างรักษาหัวใจตัวเองรักษาความรักของกันและกันให้มันยังหลงเหลืออยู่บ้างเพราะถ้าเกิดตราบใดก็ตามชาวราศีเมษยังคงอยู่ตรงที่เดิมอยู่เนี่ยคนรักของคุณเขาอาจจะไม่ต้องการก็ได้เขาอาจจะมีความสุขเหมือนกับตอนที่คุณไปก็ได้ลองเฟดลองให้เวลาของกันและกันลองห่างกันสักพักหนึ่งเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะเหมือนกับลองดูว่าขาดกันไปจะทนได้ไหมถ้าเกิดไม่มีกันอยู่ยังรักกันหรือเปล่าใจเราสองคนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านั่นเองส่งคลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักนะผมถ้าเกิดคุณอยากให้เขาฟังเสียงหัวใจของคุณอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจของคุณว่าคุณรักเขามากแค่ไหนนะครับผมเรายังรักกันอยู่หรือเปล่าเรายังอยากกลับไปเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับผม ก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็นี่คือการดูดวงทั่วไปนะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ